ดาบนี่คือมวยต่อมือนะครับเมื่อเราเรียน เรียนมวยเราก็จะได้ดาบด้วยนะครับมาดูดาบก่อนนะครับเขาฟันมา สังเกตนะครับตรงนี้รับที่ตรงนี้ ยืมแรงเขานะครับเขาฟันแรงมาเขาก็ยิ่งได้รับบาดเจ็บตรงนี้ตรงนี้ นะครับออกมา ฟัน ถ้าเป็นมวย ถ้าเป็นมวยนะครับ เขาต่อยขวามา เห็นไหมฮะเหมือนกันเลย เหมือนกันเหมือนกันกับเหมือนกับดาบตรงนี้ตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับฟันมานะครับตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมคือตรงนี้ รับรับที่ข้อมือเขาตรงนี้มาถ้าเป็นมวย นะครับถ้าเป็นมวยก็ต่อยขวามา เห็นไหม นะครับ แทงมานะครับ ทางนี้ปักออกนะครับไม่ได้แทง ถ้าเป็นมวย เป็นมวยก็ต่อยขวามานะครับ นะครับเพราะฉะนั้น เรียนดาบเรียนมวยจะได้ดาบเพราะดาบคือมวยต่อมือ นะครับใช้ดาบเสมือนหนึ่งว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งส่วนใดในร่างกายของเรานะครับถูกครับ